สวัสดีครับผม MiXRR ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MiXRR Today นะครับเฮ้ย MiXRR Today เฮ้ย MiXRR Today นี่กูต้องเล่นมุกนี้จริงใช่ไหมเนี่ย หายไปนานนะฮะสำหรับ MiXRR Today ฮะกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันว่าจะเกิดขึ้นนั่นเองนะฮะเหตุการณ์วันนี้จะเป็นยังไงนะฮะเออนะคุณเคยไปเจอแบบขับรถไปเนี่ยขับรถไปดีๆเลยเนี่ยแล้วอยู่ดีก็เจออะไรไม่รู้แม่งตั้งอยู่กลางถนนเลยนะฮะกลางถนนของเราเนี่ยนะเออนะครับอันนี้ผมไปเจอมานะงงมากเลยนะไม่มีป้ายเตือนเลยนะหักหลบกันแทบไม่ทันเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างทุกคนไปเลย มาดูเหตุการณ์นี้กันฮะอ๋อนี่ครับรถเยอะมากมายนะขับมาค่อนข้างที่จะใช้ความเร็วเลยทีเดียวนะฮะแถวนี้ก็รถเริ่มชะลอตัวแล้วฮะ พอ drop ลงมานะครับประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ หันขวาขอเลี้ยวแล้วก็นะฮะโอ้โห โอ้โหนี่ โอ้โหนี่ฮะ จังหวะที่กำลังคือตอนแรกจะออกขวาเนี่ยฮะอ่ะเปิดไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ ดูกระจกเพื่อความชัวร์หันดูอีกทีนะฮะแล้วก็ออกนี่ฮะรถคันนี้ออกมาฮะรถตู้ฮะ เออรถตู้เปิดไฟเลี้ยวแล้วเหมือนกันนะโอ้โหนี่ เออเฮ้ยนี่มันน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย เออไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะครับแต่ผมว่ารถตู้น่าจะมองไม่เห็นผมเหมือนกันนะเพราะผมก็อยู่อยู่เลนนี้อยู่แล้วนะแล้วก็ออกมาอย่างกระทันหันเหมือนกันนะ เออรถตู้น่าจะไม่เห็นผมแต่แรกนะฮะอันนี้ก็ ต่างกรรมต่างวาระไปแล้วกันนะเออนะครับขับรถระวังนะ จริงผมน่าจะเอาความเร็วลงมากกว่านี้หน่อยนะครับคือ คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรไงนี่ไงเพราะว่าคิดว่าไม่มีอะไรไงมันก็เลยมันก็เลยประมาทเนี่ยเนี่ยมันเป็นซะอย่างเงี้ย มาดูพี่คันนี้ครับ พี ซี เอ็กซ์ คันนี้ฮะสีฟ้าโหเขาว่ากันว่าทะเบียนคันนี้สวยจริงนะผมไปเจอมา เออนะครับนี่ครับ โอ้หนึ่งขมนะกรุงเทพนะสี่สี่ตัวเลยนะโหนี่มาสี่คนนะ สี่คนได้มาสี่คนเลยวะ เฮ้ยทะเบียนพี่สวยยังว่าเออพี่ไปได้มายังไงเนี่ยเออจองมาเหรอเนี่ยฮะ เออทะเบียนผมนี่บอกเลย <laughs> ไม่มีการจองอะไรฮะเออเอาอะไรมาก็เอามาเลยฮะลุ้นเอานะฮะเผื่อได้เลข เลขอาจจะเป็นเลขที่เอาไปแทงหวยได้ <laughs> ไม่ต้องจองนะสี่ขมเออนะเออนะ เออสวยดีสวยดีนะฮะเฮ้ยแต่ทะเบียนพวกนี้มันก็มีจองมีประมูลด้วยป่ะเออใช่ไหมใช่ไหมเออใครมีทะเบียนสวยนี่เอามาคอมเมนต์ใต้คลิปกันหน่อยนะเอามาอวดกันหน่อยดิเออทะเบียนผมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ฮะเลขอะไร ยังจำไม่ได้เลยสามสี่หนึ่งศูนย์มั้งเออเนี่ยไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะเลขนี้นะครับสุ่มมาฮะนี่ครับกลับมาใกล้จะถึงที่ทำงานแล้วฮะต้องบอกก่อนนะเหตุการณ์นี้มันก็ค่อนข้างจะหลายเดือนแล้วนะ ทูเดือนทูดองจริงแล้วผมนี่แม่งใช้ได้เลยนะ วันนี้ผมกลับมาแล้วเนี่ยผมจะผมจะยิงเยอะๆนะ เป็นกำลังใจด้วยทุกคนนะ ซอยทีมงานผมเองนะตรงนี้นะครับเลี้ยวเข้ามาฮะ เออนะครับก็ไม่ได้มีอะไรก็มาปกตินี่แหละฮะ เออเอ้ยนี่มันคืออะไรเอ้ยเฮ้ยนี่คืออะไรครับเนี่ยโอ้โหมัน มันไม่ได้ตั้งอยู่กลางถนนอย่างเดียวมันค่อมไปอีกเลนเลยนะนี่มันกลางถนนของแท้เลยเนี่ย <laughs> นี่ฮะที่ผมบอกฮะเออนี่ฮะเนี่ยลองพอดู อะไรเนี่ยการการประปานครหลวงงานซ่อมท่อปลาเฉยๆนะเออสงสัยท่อแตกนะ เออนี่ฮะเออรถยนต์นี่ต้องออกขวากันให้หมดนะมอเตอร์ไซค์ยังไปซ้ายได้ฮะเออแต่ดูดีๆหน่อยนะเออน่าจะท่อแตกนะครับอันนี้ขับมานี่จะเอ๋เลยนะ อ่าอ่าอ้าวนี่โอ้โหนี่ <laughs> เออตกใจกับ ซ่อมท่อปลาให้พอนะนี่แท็กซี่แม่งปาดเข้ามาแกะ แก๊ปเฉยเลยนะโอ้แก๊ปเหวอเลยนะเฮ้ยอะไรครับเนี่ยเฮ้ยนะฮะ อ้าวอ้าวยังไงมันเอาปาดเข้ามาแล้วยังไงต่อ อ่ะ ไม่มีฝือไม่มีแปร ไม่มีอะไรเลยนะไม่ไม่มีอะไรเลยนะครับเออแม่งเข้ามาเสร็จไฟเลี้ยวก็หายไปนะแล้วไฟ ไฟที่บอกว่าจะจอดก็ไม่มีอยู่ดีก็จอดนะเออเนี่ยกูก็งงกันนะอะไรครับเนี่ยเออเนี่ยอือหือเนี่ย เหตุการณ์ซ้อนเหตุการณ์จริงนะอันนี้นะ เออ <laughs> นี่กรุงเทพก็จะประมาณนี้อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวผมจะลุยลงแม่งรัวๆเลยนะเออเหตุการณ์ก็ยังมีอยู่นะทุนทองของแท้นะนะครับอ่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะก็ผม MiXRR ฮะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฮะ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับทุกคน อ่ะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ <laughs> สวัสดี เออสังเกตไหมเนี่ยผม เฮ้ยผมไม่ผมไม่ปิดหน้าปิดตาแล้วเนี่ย เนี่ยไม่รู้มีใครสังเกตว่าผมตัดเองเลยเนี่ย <laughs> ยับยับด้วยกรรไกรกรรไกรตัดกระดาษเนี่ยเออยับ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 นะเออเนี่ยเฮ้ยไม่บังตาแล้ว ไม่บังตานะไม่มีอะไรมาบังใจเราได้อีกต่อไปนะปกตินี่ มันจะอยู่อย่างงี้มันจะมันจะมาสภาพนี้ เราจะปิดฝั่งนี้เอ๊ะปัดไปทางนี้เออ สักพักมันก็ย้อยมาอย่างงี้เออ <laughs> เอออะไรวะเอออะไรอะไรของคุณเนี่ยเออ very good